ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้งช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดกะ วันพระพร้อมเนาะค่ะเช้าคุยกันตอนเช้าๆก่อนหวยออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนเลขออก ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่จะบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยสุพารวยพร Channel นะคะฝากช่องน้อยๆไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาคุยกันก่อน เลขออกนะคะว่าอาจารย์ใดที่ว่า เป็นตาเด็ด เป็นตาม่านนะคะพี่น้องค่ะที่ว่าตอนนี้แอดประกบอยู่นี่ก็คือ สิมีสองค่ายค่ะของปู่ฤาษีจงนะคะที่อยู่ขอนแก่นนะคะพี่น้องค่ะที่ทำม้าจอกนะคะของญานะคะพี่น้องค่ะ ญาที่เพิ่น เสี่ยงอุกกาบาตนะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเสี่ยงเขาฮอต3โตนะคะทางแอดมินนี่ก็ทั้ง3โตโต๊ด3โตเต่งเข่งๆแข็งๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ครั้งงวดนี้ก็พลาดบ่ได้นะคะพี่น้องเด้อพลาดบ่ได้ อยากให้พี่น้องมีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะ ซึ่งวันที่20เนาะค่ะวันที่20นี่สิได้ทำการ มอบที่เนาะค่ะที่นัดจิตสัมผัสเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นได้มอบที่สั่งวัดสั่งว่าเนาะค่ะสิมอบให้ทางสงฆ์ เมื่อวันที่20รอผักเนาะค่ะก็สิได้ทำพิธีกรรมพิธีการเนาะค่ะเส้นลายลักษณ์อักษรเนาะค่ะมอบที่ถวายสร้างวัด25ไร่เนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ขอแสดงความ ดีใจกับนัดจิตสัมผัสนะคะเพิ่นอยากสร้างวัดสร้างว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ ทางครอบครัวของพ่อลุงแม่คูณนำเนาะค่ะที่เพิ่นอยากสร้างวัดสร้างว่า ก็ช่วงนี้ปู่กับย่าเพิ่นอาจสิดีใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะเสี่ยงอุกกาบาตเข้ามาแล้ว2งวดติดๆเนาะค่ะ แล้วก็ของปู่จงนี่ก็คือว่างวดที่แล้วนะคะเพิ่นให้มา2งวดงวดก่อนพูดน่ะฟันมาที่406เพิ่นเป็นหยังเนี่ยล่ะค่ะตัวนั้นเนาะแล้วก็ งวดที่แล้วเพิ่นได้โทรส่งไลน์มาเพิ่นก็บอกให้ลงคลิปลงหยังไปก็เป็น70ล่างเม็ดเดียวไม่ต้องกลับพุ่นนะคะ ปู่ฤาษีเพิ่นสิค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ฟันเด็ดที่เม็ดเดียวเพิ่นสิบ่ให้ กลับหน้ากลับหลังมันเปลืองเขาว่านักเลงบ่นักเลงพอเนาะค่ะ ถ้าให้เลขแล้วกันพลาดกันลุยนี่แสดงว่าบ่นักเลงพอนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็มั่นใจที่19ล่างนี่ก็คือว่าไม่ต้องกลับนะคะพี่น้องค่ะก็คือนักเลงพอนะคะสำหรับ3ตัวก็มีนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดสิ เปลี่ยนหน้ากล้องให้พี่น้องได้เบิ่งตัวเลขนำกันนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องอาชินะคะ0318นะคะ สำคัญงวดที่แล้วมันก็ออกตรงนี้นะคะพี่น้องเด้อออกตรง03เนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้แอดสิให้ เบิ่งว่าค่ายใดที่ อันตรายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ละค่ะของน้องอาชินี่สิเป็นต่องวดเลยเนี่ยนะคะ0318นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะจังใดก็ฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด็กน้อยเพิ่นก็เป็น เด็กน้อยไปตามวัดตามว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดตามหาเห็ดขาวนี่อ้อมทีบอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสิ บ่อยู่ โดนเพิ่นสิไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆแอดก็ได้นำ ตัวดีตัวเด็ดมาฝากมาตอนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เน้นที่0318นะคะของน้องอาชิเด็กมหัศจรรย์สื่อปู่อือลือได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะสำหรับปู่ฝันแม่นนะคะปู่ฝันแม่นนี่กา มาแซงมาแห้งแซงทุกข่ายได้เด้อค่ะนี่พี่น้อง คือวงกลมตัวใดออกตัวนั้นค่ะพี่น้องค่ะวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นนะคะ งวดนี้เพิ่นวงที่08บน49ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ08บน49ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ละค่ะเอาตัวที่มันวงนี่ละค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดมักกระจัดถ้าผู้ใดขัดกระพานเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะถูกผิดไม่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟันที่70ก็วง70ก็ออก70ล่างเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นมั่นใจ49เนาะค่ะล่างก็ลองหยิบลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ ก็สิเป็นตื่นเช้ามานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตื่นเช้ามามือเลขออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้คุยกับพี่น้องว่า บางเทื่อกับบางท่านเนาะค่ะหลายๆท่านก็ว่าแอดสรุปโค้งสุดท้ายให้ดูหน่อยเพราะว่าลืมค่ะพี่น้องค่ะเวลาเขาถ่ายคลิปถ่ายหยังไปหลายๆ ตัวเลขตัวแนวทางนี่ หลายมือหลายเว้นหลายพี่น้องปองไปก็ลืมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะคะของปู่ฝันแม่นนะคะงวดที่แล้วเขาเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องเด้อ70ล่างเม็ดเดียวออก70คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ายที่อันตรายเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ายที่เฮาน่าจับตามองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นฟุตบอลก็รอบชิงชนะเลิศเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาจังไดก็ฝากไว้พิจารณา ต่อมาก็เป็นของปู่ฤาษีนี่แหละค่ะ โตเต็งอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เพิ่นกะบารมีภูมิธรรมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นเน้นที่ 19 ล่าง บ่ต้องกลับบ่ต้องปิ้นนะคะ ผู้ใดกลับผู้นั้นเป็นปอบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กลับได้ค่ะพี่น้องค่ะ กลับไปซื้อใหม่เนาะค่ะ มั่นใจค่ะถึงพี่น้องค่ะ มั่นใจภูมิเฮ็ดภูมิสร้างเนาะค่ะ เพิ่นปู่ฤาษีท่านนี่เพิ่นกะ ปู่ฤาษีจงนี่เพิ่นก็มาซอย อันนี้ อ๋อ ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าถ้ามักนำเพิ่นก็จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มักก็ผ่านไป เพราะว่าทางช่องก็อยากให้ได้โชคได้หมานนำกันเนาะค่ะ สามโตเนาะค่ะ ก็สิเป็น 703 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ ถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางช่องก็อยากให้ได้โชคได้หมานนำกัน งวดที่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นฟันเด็ดที่ 70 ล่างเม็ดเดียว บ่ต้องกลับบ่ต้องปิ้น ออก 70 นะคะ ให้มาตัวเดียวเลยนะคะ งวดที่แล้วให้มาตัวเดียวเน้นๆ นะคะ งวดนี้ที่จริงเพิ่นอยากให้แต่ 19 นั่นนะคะ ล่าง บัดนี้แอดก็เลยขอเลขบนนำเนาะค่ะ เลขบนเพิ่นก็ได้ 703 นะคะ ฟันที่เม็ดเดียวคือกันเนาะค่ะ 703 อันนี้เป็นค่ายที่มาแฮงตอนนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นภูมิหยังก็เนาะ เดี๋ยวแอด ภูมิธรรม ภูมิหยังเพิ่นอยากสร้างเนาะค่ะ ภูมิขอมเนาะค่ะ ปู่ขอมเพิ่นอยากสร้างวัดสร้างวานี่แหละค่ะ วัดที่นัดจิตสัมผัสได้ถวายที่ 25 ไร่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ถวายที่ 25 ไร่เพื่อสร้างวัดสร้างวาอารามเฮานี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นวัดใหม่วัดภูมิขอมเนาะค่ะ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะ เป็นปู่เป็นย่าขอม เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างวัด เพราะฉะนั้นก็ฝากพิจารณาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ให้เอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อค่ะ พิจารณา 19 ล่างเน้นๆ เนาะค่ะ แล้วก็ 703 บนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ จั่งใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ แม่นสิฟันเด็ดไปซ้ำได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบุญพาวาสนาเฮามี เฮาอาจสิได้ ถ้าบุญพาวาสนาเฮาบ่ฮอด มันอาจสิหลุยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ประมาณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อเท่าที่ซื้อได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็อย่าไปติดหนี้ยืมสินเขาเจ้ามาซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะ บุญมีส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ สมมุติว่าลอตเตอรี่ ถ้าเฮาทุนทรัพย์หน่อย เฮาก็หยิบจักใบหนึ่งสองใบเนาะค่ะ มีอาวุธแล้วงวดหน้าค่อยนำมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากถึงเด้อค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ จั่งใดก็ใช้วิจารณญาณให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้อง มานี่ค่ายสุดท้ายเนาะค่ะ เต็งหนึ่งมาแฮงเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายย้ำเหล็กไหลอุกกาบาตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เหล็กไหลอุกกาบาตเนาะค่ะ ฝากไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 541 741 641 เนาะค่ะ คือ 41 นี่บ่เปลี่ยนบ่แปลงจักเทื่อเลยเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือว่าเน้นๆ เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เน้นๆ เลยเด้อค่ะ แล้วบัดนี้สำหรับสองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้อง ฟันไปที่ 61 เด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า 6 กับ 9 มันก็สามารถตีลังกาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็ลองพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ แอดก็อยากให้ได้โชคได้หมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ก็เลยนำมาเสนอเนาะค่ะ ถืกผิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะ คันแตกสามตัวมากะ มารวมเฮ็ดรวมสร้างวัดใหม่นำกันเนาะค่ะ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็ยังดีเนาะค่ะ หรือว่าได้แล้วเฮาเฮ็ดบุญอยู่บ้านเฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเดินทางมาที่ถ้ำหมาจอกก็เดินทางมาได้ อันนี้ห้องพระบ้านแอดมินพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ห้องพระบ้านแอดมินพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไป พ่อแม่พี่น้องมักกะจัด จวดจาดฟาดปึ้มไปโลดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่มักบ่ชอบกะผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ ค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมเนาะค่ะ ที่ได้ร่วม บ่ว่าสิเป็นหล่อพระ เจ้าภาพโรงทานกลางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจ้าภาพโรงทานกลางเนาะค่ะ หล่อพระ แล้วก็เจ้าภาพโรงทานกลาง ไว้ถ้าต้อนรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ สำหรับ FC เนาะค่ะ ที่ได้โอนปัจจัยมาซอยทางช่องแอดมินพรพารวย สุพารวย พรแชนแนลเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดนำเด้อค่ะ เพราะว่าแอดมินสิได้เขียนใส่แผ่นทอง ลงฐานพระให้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อบุญต่อบุญเนาะค่ะ ว่าเกิดชาติหน้าสันใดเฮาสิได้อยู่ในศาสนาพุทธ หรือว่าร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกันต่อไปเนาะค่ะ เอาไว้ให้เป็นอนุรักษ์ให้ลูกให้หลานได้กราบได้ไหว้เนาะค่ะ หล่อพระประธาน ปางประทานพรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู่ผู้สู่คนค่ะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา บ่าย 3 บ่าย 4 โมงให้ได้ไชโยไชโย รับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ